สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้40ครับผม
40ก็อยู่บริเวณเส้นใจ ทำการค้าหรือเงินเดือนคะ
ครับผม ทำเรื่อยๆครับ
เงินเดือนนะคะ ตอนนี้อึดอัดบ้างไหม
ครับผม ใช่ใช่ครับ
อึดอัดก็ต้องทนนะคะ
ครับ
ขอโทษนะคะตอนนี้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่แล้วคะ
อืมสี่สี่กว่าๆครับ
4 กว่าแล้ว 40,000 กว่าใช่ไหมคะ
ครับผม
อึดอัดก็ต้องอึดอัด <laughs> ออกไม่ได้
ออกไม่ได้นะฮะ
ออกไม่ได้
สมมติอยากจะเปลี่ยนงาน
อ้าว
ใช่ครับ แต่
จะเปลี่ยนไปทำอะไรคะจะเปลี่ยนไปทำอะไร
มีโอกาสไหมครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่ามันยังไงอธิบายไม่ถูก
อืม
คือ
แล้วถ้าเปลี่ยนไปแล้วออกไปแล้วเนี่ย
คือ
หนึ่งหางานไม่ได้ออกมาก่อนหาไม่ได้สอง หาได้แล้วบริษัทนั้นให้คุณไปทำสัก 2-3 เดือนแล้วบริษัทปิดคุณตอบพี่ซิคุณจะทำยังไง
อืมผมก็กลัวอย่างนั้นนะครับผมก็เลยไม่ออกพอดี
ไม่ต้องกลัวละค่ะมีแน่นอนตอนนี้บริษัทใหญ่ๆขนาดเงินเดือน
เอาละครับ
3-4 แสนยังโดนลดเงินเดือนกันแล้ว
อ่า
เพิ่งโดนลดเร็วๆนี้เอง
ครับ
ครับ
นะคะ
อืม
แล้วถ้าคุณ 40,000 เนี่ย ถ้าออกไปเนี่ย แล้วคุณมีอาชีพสำรองหรือยังคะ
ยังเลยครับผมก็อยากจะ คิดว่ามี จะมีอาชีพอะไรที่แบบเหมาะกับผมบ้างครับ มีอาชีพเสริมไหม
อาชีพที่เหมาะคืออาชีพที่คุณเป็นอะไรก่อนแล้วพี่จะตอบให้คุณทำอะไรเป็นจบจากไหนคะจบอะไรคะ
อ๋อผมจบ จบวิศเอ่อ จบปอตรีเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์ครับ
อืม
ค่ะคอมพิวเตอร์ตอนนี้คุณทำคอมพิวเตอร์แล้วถ้าเผื่อ
ตอนนี้ผมอืมใช่ครับผมเป็น test engineer test development
test ระบบ แล้วก็เงินเดือน 40,000 นะพี่มองว่าลายมือของคุณเนี่ยคุณอยู่บริษัทนี้มานานยังคะ
20 ปีพอดีครับ
ค่ะถ้าคุณเข้าใหม่ๆคุณจะได้
อืม
40,000 ไหม
อืมไม่ได้เลยครับ
ถ้าเข้าใหม่ๆคุณจะได้เท่าไหร่คะ
เข้าใหม่ๆก็น่าจะถ้าเป็นปัจจุบันนี้ก็น่าจะประมาณ20,000ครับ
20,000งั้นคุณออกจาก 40,000 ไปเอา 20,000 ไหม
อืม <laughs> ไม่
<laughs> ถ้าคุณเข้าไปคุณก็เป็นคนใหม่ของเขาถูกป่ะ
ครับ ประมาณ คือตอนแรกคือพอดี product ที่ผมทำอ่ะมันย้ายสายผลิตไปอีกบริษัทหนึ่งที่มันอยู่ในละแวก50 กิโล
ค่ะ
แล้วเขาก็ประมาณว่ามาทาบทามผมไปแต่ผมก็เรียกไปเยอะแหละแต่ผมก็ยังลังเลเพราะว่า คิดว่ามันไกลอะไม่คุ้มกับค่าเดินทางของอันเนี้ยผมก็เลย
เขาให้เงินเดือนเดี๋ยวเขาดูมือซ้ายก่อนนะคะดูมือซ้ายก่อน
อืม มือซ้ายนิดหนึ่ง
นะคะ
ครับ
นะคะ บริษัทใหม่เนี่ยนะคะ เขาให้คุณเดือนเท่าไหร่คะ
ยังไม่ตกลงราคาครับแต่ว่าผมก็บวกไป50%แล้ว
บวกไป 50% เป็น 80,000 ใช่ไหมคะ
เป็น60,000นะ
เป็น 60,000 เป็น
60,000
60,000 แล้วสัญญาว่าจ้างกี่ปีคะ
ยังไม่ได้คุยครับก็คือเขาบอกว่าให้ไปสัมภาษณ์ก่อนผม
ให้ไปทำอะไรนะคะ
ก็ยังบอกว่ายังไม่ เป็น ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเป็นที่ development engineer ครับ
คุณนะคะพี่จะใช้คำพูดโบราณว่าไม่เห็นน้ำตัดกระบอก นะคะ เดี๋ยวถ้าเผื่อคุณไปอยู่บริษัทนั้นคุณเป็นคนใหม่ของเขาเขาไม่พอใจเอาคุณออกละคุณตาย
เรียกว่าอะไรครับ ครับผม ก็กลัวกลัวนะเหมือนกัน
ถ้าคุณจะออกจากงานได้มีอยู่2กรณี
ครับ
1คุณมีเงินสำรองแล้ว20 ล้าน
20 ล้านเลยนะครับ
อ่ะก็เผื่อตกงานไง
อ๋อครับ
อืม
ก็ไม่เดือดร้อน
อืม
2คุณมีอาชีพซึ่งสามารถทำรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละ 4-5 หมื่นแล้ว
อืม
มี2อย่างนี้หรือยังถ้าไม่มีเลิกคิด
ยังเลยครับ
ค่ะเลิกคิด ไหนๆมาถึงตรงนี้พี่พูดตรงเลยนะอย่าโกรธนะ
ครับ ครับได้ครับ
มือของคุณเนี่ยนะคะที่มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ย คุณมาได้เพราะว่าคุณอยู่เงินเดือน 40,000 เพราะอยู่มานานถูกต้องไหม
ก็มีส่วนครับเพราะว่ามันก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อย
คุณไม่ได้เข้ามาในลักษณะของผู้บริหารคุณมาในลักษณะของผู้ปฏิบัติการถูกปะคะ
ๆใช่ครับผมอยู่ใน section ที่เป็น develop เป็นผู้
ใช่
ทำงานเลยครับ
คือคุณชำนาญมาแล้วคุณเกิดความชำนาญ นะฮะ
ครับ
อืม
มือคุณไม่สวยเท่าไหร่นะ
ครับ
ถ้าเผื่อคุณตกงานคุณตาย
อืม
คุณได้ 40,000 เพราะคุณอยู่มา20กว่าปี
อืม
20กว่าปีคุณได้ 40,000 ถ้าคุณออกจาก 40,000 ปุ๊บคุณกลายเป็นคนใหม่ของบริษัทใหม่ทันที
อืม
อืมครับ
แล้วเขาจะจ้างคุณเหรอถ้าเขาจ้างคุณ 40,000 เขาไปจ้างคนใหม่ 40,000 ไม่ดีเหรอ
ยืดครับครับเขาก็ต้องลดคอส
นะคิดดูให้ดี
ครับ
นะคะ
ครับ
คุณออกจากงานเอาอยู่ที่เดิมไปเลยและพยายามหาอาชีพเสริมคิดจะทำอาชีพอะไรไหมคะ
แล้วก็อยู่ที่เดิมนี้ อืม ยังหาอยู่นะครับมันมีอะไรที่เหมาะกับผมเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องหาอาชีพเสริมนะ
ก็ อาชีพเสริมที่เหมาะกับคุณเนี่ยมันก็คือวิชาชีพ
อืม
คุณทำอะไรเป็นบ้างล่ะ
อืมทำอะไรเป็นบ้าง ก็โดยทั่วไปเกี่ยวผมก็ชอบเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีพวกยานยนต์พวกนี้ผมก็ชอบหมด
ยานยนต์เช่นอะไรล่ะคะ
ก็ผมชอบ อ่าอัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารทั่วไปแต่ผมยังทำเขาไม่เป็นหรอกแต่ผมจะ คือ
ถ้าชอบอะไรพยายามศึกษาซึ่งสามารถใช้เป็นอาชีพได้อาชีพเสริมได้ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปเราก็สามารถทำได้บริษัทคุณเนี่ย
คือจะเรียนรู้แบบ อือฮึ
ตอนนี้เขายังมั่นคงดีอยู่เหรอ
ก็ยังได้อยู่ครับยังพอได้อยู่ครับ
นะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะคนทำเงินเดือน
อืม อืม
ในบริษัทที่ไม่ใช่ราชการเนี่ยเขาจะปิดวันไหนเรายังไม่รู้เลย
<laughs> ใช่
นะคะฉะนั้นคุณอย่า
ครับ
เออ
เพิ่งออกไป
ครับ
นะคะแล้วเตรียมหาอาชีพสำรองได้แล้วนะคะ
อืม
ต้องเตรียมอาชีพ
แต่
ต้องเตรียมอาชีพเสริมนะคะคนเราถ้าไม่มี
เสริมไว้
ครับ
อาชีพเสริมไม่ได้นะคะ
อืม
ไม่มีต้องมีอาชีพเสริมนะถ้าไม่มีอาชีพเสริมถ้าบริษัทปิดคือจบ
อืม
อืม
นะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วผมต้องทำแต่แนวนี้หรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนไปเป็นพวกเกษตรพวกค้าขายพวกอะไรพวกนี้ได้ไหมครับ เปลี่ยนแนวได้ไหม
พี่ดูจากลายมือคุณแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
คุณค้าขายพี่มองว่า คนจะค้าขายเนี่ยยากกว่าทำเงินเดือนเยอะนะ
อืม
คุณจะขายอะไรคะ
ครับ เออยังนะครับยังคิดอยู่เลยครับก็คือแบบจับ
ขาย จะขายอะไรยกตัวอย่าง
จับ
ยังคิดไม่ออก
สมมติว่าไป หาจับบ้านขายเนี่ยหาจับนู่นนี่นั่นเป็นไหนหน้าเนี่ยที่ดินตรงนี้ได้ไหม
คุณคิดได้นะพูดได้คุณรู้ไหมในหน้าที่ดินเขาทำยังไง
อืม
อืม
ฮะ
ยังครับยังครับยังไม่รู้ครับ
ในหน้าที่ดินเนี่ย
<laughs>
อาจารย์พัชนีก็ทำมาแล้วโคตรหินนะ
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ครับ
และขนาดอาจารย์พัชนีซึ่งเป็น เรียกว่าปรมาจารย์สุดยอดนักขายคนหนึ่งนี่นะฮะ
ค่ะ
นะเคยขึ้นไปถึงผู้จัดการอะไรเขาเรียกอะไรนะผู้จัดการของไลออนอะไรนะพัชนี
อืมครับ
อ๋อเป็นนายกไลออน
นะเคยเป็นนายกไลออนนี่นะฮะ
นะคะแล้วก็เป็นทำประกันก็เป็นผู้จัดการภาค
เออ
อะไรพวกนี้นะคะพี่บอกว่าในหน้าที่ดินไม่หมูค่ะ
ยังบอก ยังไม่
บางทีเราทำไปมันก็หักหลังกันแล้วอย่างคุณเนี่ยไม่เป็นเลยก็ตายคุณรู้จักใครหรือที่จะไปทำในหน้าที่ดิน
อืม ยังครับ
อ่า
แล้วจะไปทำเกษตรจะไปทำอะไรคะ
อืม
เกษตรถ้าทำสวนนี่ได้ไหมครับ
ทำสวนและสวนปลูกอะไร
พวกทุเรียนพวก ทุเรียนพวกยางพาราพวกเนี้ยผลไม้เนี่ย
ฮะ ยัง ดูก่อนอานนท์ <laughs> ฮะอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้เลยใช่ไหม
เออ
ดูก่อน
คุณจะไปปลูกทุเรียนคุณปลูกมะม่วงเป็นหรือยัง
โอ้โหหัวเราะเยอะๆพี่ไปชนี
อ๋อ
ไปหัวเราะนี่มัน เกิดเขาทำขึ้นมาได้อะมือเขาเป็นมือทรงขยันนะเนี่ย
อะไร เขาก็
มือขยันนะ
ทุเรียนนะ
ไม่
ปลูกทุเรียนนะคะ
ฮะ
ครับไม่ว่าพอดีที่บ้านพ่อมีพ่อผมมีบ้านอยู่
นี่เห็นไหม
เออเขาปลูกทุเรียนหรือยังคะ
ก็ปลูกแล้วครับ
เออออกลูกก็ยัง
เห็นไหม
อืมออกแล้วครับ
เออ
เห็นไหม
ถ้าทำทุเรียนเอาอย่างนี้
มือขยันนี่ไม่ได้หรอกอ้าว
เดี๋ยวที่ฟังที่บ้านมีที่เยอะไหม
ก็หลายไร่อยู่ครับพอสมควรอยู่ครับ
เออหลายไร่ไปปลูกทุเรียนก่อนพอทุเรียนออกลูกแล้วเก็บผลผลิตแล้วค่อยออกดีเปล่า
อืม
อ๋อ ตอนนี้มันก็ขายอยู่ทุกปีอยู่ครับพอดีพ่อทำอยู่แต่ก็แก่ๆแล้ว
อ๋อทำแต่สืบทอดมรดก
อ๋อทำอยู่จะไปสืบทอดเหรอ เออ
ก็ยังคิดอยู่แต่ว่าผมก็ไม่อยากไปไกลเพราะว่าลูกเรียนอยู่ที่นี่
อ๋อ
เออ
คือยังไงพี่เน้นว่าอยากให้เป็นอาชีพเสริมนะฮะ
อยากให้เป็นอาชีพเสริมไปก่อน
ไม่ไม่ใช่เปลี่ยนเลยนะฮะ
ไม่ใช่เปลี่ยนนะคะ
อ๋อ
อย่างเช่นเสริมทางเกษตร
เหมือนกับคุณเนี่ยกระโดดลงจากเรือแล้วก็ไปลอยคออยู่ในน้ำไม่ได้นะอย่า
ครับ
อืมครับ
เพิ่งออกเหาให้มันมั่นคงแล้วค่อยออกนะ
ก็คือยังไงก็
คุณพ่อทำ
คือยังไงก็ให้ทำงานที่เดิมไปก่อนอย่าเพิ่งออก
ครับ
ทำงานที่เดิมและเอื้อมมือไปทำตัวอื่น
ครับ
นะทุเรียนไม่ต้องเฝ้ามันก็ได้นะปลูกไว้ก่อน
ใช่ เสริมไปศึกษา
นะคะเ
อืม
ไป
สริมไปศึกษาไปจนออกลูกเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วค่อยทำยังออกไม่ได้ค่ะ
อืม
อืม
นะคะ
ยังออกไม่ได้
แล้วแฟนทำงานอะไรคะ
ทำงานทำงานไอ้ เงินเดือนเหมือนกันครับ
ค่ะทำไปก่อนค่ะนะคะหาอาชีพที่มันมั่นคง เหมือนนกเนี่ยเราจะโผจากนี้ไปอีกจากหลักหนึ่งไปอีกหลักหนึ่งเราจะต้องบินได้แข็ง
อืม
อืม
ไม่อย่างนั้นจะไปไม่ถึงอีกหลักหนึ่งตกน้ำตายก่อนเข้าใจนะ
อืม
อืมแล้วจะมีโชคมีลาภเลยมีลาภลอยเลยครับหรือว่าต้องทำงานอย่างเดียวถึงจะได้ตังค์
คะ อย่ามีแต่ล่า มือซ้ายอันนี้เมื่อกี้มือซ้ายอย่างอันนี้มือซ้ายใช่ไหม
ดูนิดหนึ่ง
มือซ้าย
ดูลาภดูลาภนี่ดูตรงไหนฮะ
ก็ดูที่จุดอายุนะคะ
อ่า ดูประมาณ
ไม่ต้องละค่ะนะคะพี่ว่าอ๋อมันก็เส้นตัดอย่างเงี้ยทำงานไปดีกว่าน้องนะคะทำงานไปดีกว่า
อืม
ค่ะพี่เห็นว่าบริษัทนี้เนี่ย
ครับ
ไม่มีตำแหน่งอะไรให้คุณแล้วนะ ไม่เห็นมีตำแหน่งโดยชัดเจนนะ นะคะอ่ะ นะคะทำไปตอนนี้คุณถือว่ามาอยู่มานานแล้วถึงได้เงินเดือนดี ถ้าจะทำงานที่อื่นเนี่ยอย่าไปหวังตรงนี้เลยนะคะเอื้อมมือไปทำตัวอื่นดีกว่าถ้าจะทำเกษตรถ้าคุณปลูกทุเรียนเป็นหาที่ปลูกไว้เลย
อืม
นะคะหาที่ปลูกไว้สัก4
อืมครับ
ไร่ 5 ไร่ซื้อที่เก็บไว้บ้างหรือยังอะคะ พ่อมีหลายไร่ไหม
พอมี ครับพอมีอยู่ครับพอเก็บไว้บ้างพอซื้อไว้บ้างครับ
ซื้อได้ก็ซื้อเก็บแล้วก็ปลูกไว้ก่อน
อืม
นะคะแล้วพอทุเรียนออกลูกอะไรเรียบร้อยแล้วเราได้ผลผลิตดีแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันตรงนี้ถูกไหม
อืม
อืม
คะ นะ
อืม
อย่าเพิ่งออกง่ายๆค่ะงานเนี่ยหายากนะ
อืม
ค่ะ
แล้วที่ว่าเมื่อกี้บอกว่าไม่มีตำแหน่งในที่ปัจจุบันมันคือว่ายังไงครับ
อาชีพนี้ออกไม่ได้แล้วค่ะนะคะคุณคิดว่าคุณจะทำอาชีพอะไรล่ะคะ
อืมก็ตอนนี้ก็คิดว่า ก็ยังหาไม่ออกครับยังคิดไม่ออกครับก็คงต้องทำตรงนี้ครับ
ถ้าคิดไม่ออกก็คือไม่ได้นะคะ
อืม
พี่
ครับ
ก็อยากจะรวยสัก100 ล้านแต่พี่ยังหาทางไม่ได้พี่ก็เลยต้องนั่งดูหมออยู่ก่อนไง
<laughs>
ถูกปะ
อืม
เออ
ครับ
ใช่ไหมนะเข้าใจนะคะเรายังหาอาชีพอื่นไม่ได้เราก็ต้องดูอาชีพปัจจุบันของเรานะ
ครับครับ
ครับ
ค่ะ โอเคค่ะนะคะอยู่มาตั้ง 20 ปีแล้วโอเคไม่ออกค่ะไปทำอย่างอื่นเสริมไว้ก่อนนะคะ
อืม ครับผมครับครับผม ครับผมครับ
อืม
ค่ะ
ครับผมครับผมนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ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 
เขาอยู่มา20ปีแล้วนะคะ
อืม และช่วงนี้เป็นจังหวะที่ค่อนข้างน่าจะเจอเส้นใจ
เจอเส้นใจด้วยค่ะเจอเส้นใจด้วยไม่ได้
ครับเป็นจังหวะที่มันจะเป็นช่วงที่แบบว่าต้องทนอึดอัด นะ
ทุกคนมันก็อึดอัดทั้งนั้นแหละค่ะตอนนี้
มันจะยิ่งภาวะเศรษฐกิจโดยรอบแล้วละ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าปีหน้าจะเป็นยังไง
อืม
นะฮะอะไรที่พยายามยื้อแต่ขณะเดียวกันก็ต้องหาอาชีพเสริมด้วย
ค่ะ
นะฮะ
โอเคนะคะ
เออ